สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องรองเท้านะคะ New Balance ที่จริงก็ซื้อมาหลายวันแล้วแหละประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ แต่ว่าเอามาทำคลิปเปิดกล่องในวันนี้ ก่อนหน้านี้เราเคยลงคลิปเปิดรองเท้าของ Adidas คู่นั้นน่ะ เฮ้ยมันก็มีคนดูอยู่นะ มันก็มีคนชอบเข้ามาดูนะ ยอดวิวก็พอมีอยู่นะคะ คือเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อรองเท้าพวก sneaker พวกรองเท้าผ้าใบนะคะ แต่ว่าเป็นคนเท้าใหญ่มากนะคะ ใส่เบอร์ สี่สิบ บางรุ่นบางยี่ห้อก็ สี่สิบ ครึ่งก็มี บางรุ่นบางยี่ห้อ สามสิบเก้า ก็มีแล้วแต่นะคะ แต่ก็จะประมาณนี้ สามสิบเก้า สี่สิบ ถ้าบางรุ่นที่หน้าแคบจริงๆก็ประมาณ สี่สิบ ครึ่งนะคะ สี่สิบ ครึ่ง สี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ย เออ ก็มีนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบใส่รองเท้าที่มันใส่สบาย หน้าเท้าไม่ได้แคบ อย่างพวก Converse เนี้ยเราใส่ไม่ได้เลย เคยซื้อนะคะ แต่ว่าก็ให้คนอื่นไปแล้วนะคะใส่ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเท้าใหญ่เท้าบานนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบใส่รองเท้าอะไรที่มันฮิตฮิตเออ คนใส่เยอะๆ ฮิตๆน่ะเราไม่ค่อยชอบ ซื้อรองเท้าอะไรที่คนไม่ฮิต ถึงแม้จะเป็นรุ่นเดียวกันที่คนฮิต แต่ว่าเราก็จะเลือกสีอื่นที่เขาไม่ฮิต อย่างเช่นรุ่นนี้นะคะ New Balance รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น จี เอ็ม ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ นี่ จี เอ็ม ห้าศูนย์ศูนย์ ไซส์ ยี่สิบห้า ครึ่งนะคะ ยี่สิบห้า นี่คือเป็นไซส์ญี่ปุ่นนะคะก็คือขนาดความยาวของเท้า ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วก็คู่นี้เป็นไซส์ผู้ชายนะคะ <laughs> เพราะว่า New Balance เนี่ย ไซส์ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าใหญ่สุดจะมีแค่ ยี่สิบห้า แล้วไซส์ผู้หญิงเราไม่สามารถใส่ได้เลย เพราะว่าหน้ามันค่อนข้างแคบ แล้วก็ไซส์ ยี่สิบห้า เราไม่ได้จริงๆไปทางผู้หญิงเราลองแล้วนะคะ ก็เลยไปซื้อรุ่นที่เป็นของผู้ชาย อ้าวบอกราคากันก่อนนะคะ คู่นี้ซื้อมาราคา ห้าพันหกร้อย เยน หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนั้นนะคะ คู่แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ก็คือเราจะเป็นคนที่ใส่รองเท้าไม่แพงนะคะ ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ เป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ราคาไม่แพงเนาะ ข้างในนะคะนี่ที่จริงเราแกะไปแล้วแหละ อันนี้เอามาห่ออีกรอบเฉยๆ แต่ยังไม่ได้เคยใส่นะ แค่ลองใส่ที่ร้านเฉยๆนะคะ ข้างในเขาก็จะมีกระดาษ เป็นกระดาษไขห่อรองเท้า อันนี้แอบขาดไปแล้วด้วย สีรองเท้านะคะ จะเป็นสีครีมนะคะ สวยมากนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นชอบใส่ New Balance นะ ใส่เยอะมากนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีที่ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะชอบใส่สีที่เข้มๆนะคะ สีพวกสีน้ำเงิน สี navy blue อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีเขียวเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบใส่ แต่ว่าพอเราเห็นรองเท้าสีนี้นะคะ คู่นี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นสีที่ใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกโทนสี ไม่ว่าจะเป็นชุดขาวก็ใส่ได้ หรือว่าชุดสีดำออกโทนดำโทนเข้มก็ใส่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าสีในกล้องเนี่ยมันเห็นเป็นสีประมาณไหนนะคะ แต่ว่าของจริงนี่คือเป็นสี สีเทานะคะ ตรงนี้จะเป็นหนัง ไม่รู้ว่าหนังแท้หนังปลอมแล้วก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็นของแท้นะ New Balance นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้านุ่มๆ เป็นแบบเหมือนตาข่ายนะคะ ส่วนบริเวณพวกนี้จะเป็นหนังหมดเลยนะคะ เราชอบตรงที่ตัว N เนี่ยมันเป็นสีกรมท่านะคะ หรือว่าสี Navy Blue นะคะ สีเข้มๆ มันมาตัดกับรองเท้าสีครีมแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่สีขาวล้วนนะ มันเป็นออกครีมๆนะคะ ใส่แล้วเป็นยังไง ใส่แล้วรู้สึกว่าขายาว เนื่องด้วยมันยาวแบบนี้ รองเท้า New Balance เนี่ยดูอย่างเงี้ยเหมือนจะหน้ากว้างนะ แต่ที่จริงใส่เข้าไปเนี่ยหน้ามันไม่ได้กว้างนะ ข้างในคือมันแคบนะคะ เราก็เลยได้ไซส์ผู้ชายมา แล้วก็คู่นี้ก็ถือว่าถามว่าลองเดินในร้านมันใส่สบายแบบนุ่มขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถามว่าใส่เดินใส่อะไรทั่วไปได้ไหมก็ได้นะคะ เออ ประมาณนั้นเนาะ ข้างหลังจะเป็นคำว่า New Balance นะคะ เป็นสีออกน้ำตาลสวยมาก ซึ่งเราชอบมากนะคะ มันสวยอะตรงเนี้ยเราชอบนะคะ สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ มันก็จะมาแมทช์กับตรงข้างหน้าที่เป็นเปิดขึ้นมาแบบนี้ สีออกเดียวๆกันคล้ายๆกันนะคะ เออ มันก็เลยแบบสวยใส่แล้วดูขายาวด้วยนะ ใส่แล้วดูไม่ตัน เพราะว่ารองเท้า New Balance รุ่นที่เป็นของผู้หญิงเนี่ย มันดูขาสั้นๆตันๆ คือหน้ามันจะทู่กว่าของผู้ชายอะ เออ หน้ามันจะสั้นกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นไซส์ผู้หญิงคู่เล็กด้วยแหละ แต่ว่าพอเป็นคู่นี้ปุ๊บ คือมันใหญ่มากนะ เบอร์สี่สิบครึ่งอะ เออ ของผู้ชาย เออ แต่ว่ามันขายาวใส่แล้วมันก็ไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะ ด้วยความที่ว่ามันเป็นรองเท้าที่เป็นทรงแบบเรียวยาวลงมาอย่างนี้ มันก็เลยไม่ได้ดูใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปตอนที่ลองใส่ให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะคือเราเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความรู้นะคะ เกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้หรือว่าคู่ไหนๆที่เราซื้อมานะคะ เราซื้อมาเพราะว่าเราถูกใจเราชอบใส่แล้วมันเข้ากับเรา เราเป็นคนชอบซื้อรองเท้าที่ใส่ได้บ่อยๆ ใส่ได้หลายโอกาส อย่าง อย่างรองเท้าคู่นี้ใส่กับชุดที่มันเป็นทางการหน่อยก็ได้ เพราะมันเป็นสีที่เรียบๆ สีที่คุมโทนนะคะ ใส่กับชุดขาว ชุดดำ ชุดแบบที่เป็นสีๆหน่อยก็ยังได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นสีแบบพื้นๆหลักๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนนะคะ อยากจะซื้อตามก็ลองหาตามร้าน New Balance หรือว่าเว็บของ New Balance ลองสั่งมาดูนะคะ ที่ไทยก็น่าจะมีขายเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เราซื้อที่ญี่ปุ่นก็ได้ราคาที่ถือว่าถูกมากนะคะ ไม่รู้ที่ไทยขายเท่าไหร่ แต่ว่าคิดเป็นเงินไทยซื้อที่นี่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังตัดสินใจจะซื้อรองเท้าผ้าใบ อยากได้รองเท้าผ้าใบสักคู่หนึ่งที่ใส่ได้ง่ายๆ ใส่ได้บ่อยๆ สีที่มันดูเรียบๆ เป็นสีพื้นๆนะคะ ก็ New Balance คู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราว่ามันใส่ได้ตลอด ใส่ได้หลายโอกาสด้วยนะคะ ถือว่าซื้อมาก็น่าจะคุ้มค่า เพราะว่าอาจจะได้ใส่บ่อยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ตามชมคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เหมยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ